สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชมรถฟอร์ดของเรานะครับรุ่นที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นแบบ สี่คูณสอง นะเรามีให้เลือกทั้งแบบ สี่คูณสอง แล้วก็ สี่คูณสี่ แต่ สี่คูณสี่ จะเป็นอยู่ใน สามจุดศูนย์ วี หก นะครับราคาจัดจำหน่ายสำหรับ Wildtrak สี่คูณสอง คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเป็นแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็มีให้ หรือแบบที่ สาม เป็นโปรโมชั่นพร้อมฟรีชุดแต่งแบบนี้ให้รอบคันนะครับอยากได้แบบไหนทักเข้ามาหาอั๋นฟอร์ดได้เลยนะครับเดี๋ยวอันพารับชมการตกแต่งของเจ้าคันนี้กันดีกว่านะครับคันนี้มีการตกแต่งนะครับเปลี่ยนในส่วนของชุดหน้านะครับที่เป็นชุดหน้ายอดนิยมนะตอนนี้เลยเป็นชุดหน้าของตัว Victor นั่นเองนะครับตัวนี้เราใส่ครอบเข้าไปในส่วนของกันชนหน้าเดิมของเรานะครับชุด Victor นะครับทำสีนะครับเป็นสีเทาออกกาไฟนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับครอบเข้ากับกันชนหน้าของเราไม่ต้องถอดกันชนหน้าเดิมออกไฟตัดหมอกอยู่ในตำแหน่งเดิมเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะสำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับโคมไฟหน้านะครับเราได้โคมไฟหน้าแบบ Multi Reflector ที่เป็น แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมีติดครอบไฟหน้าเพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับกระจังหน้าคันนี้นะครับเราเลือกกระจังหน้าทรง Raptor นะครับมาพร้อมกับตัวอักษร F O R D คำว่า Ford แบบนี้เลยกระจังหน้าทำเป็นสีดำด้านด้านบนมีไฟ แอล อี ดี สาม ตำแหน่งแบบสีส้มนะครับขับขี่ตลอดเวลาของรถ Ford เรานะไฟ แอล อี ดี ตลอดติดให้ตลอดเวลานะครับสามดวงสีส้มแบบนี้พร้อมกับ Daytime นะครับเรียกว่ากลางวันก็โดดเด่นกลางคืนก็โดดเด่นมากๆด้วยฝากระโปรงคันนี้เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานนะครับจุดต่อมาเลยนะครับสำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อที่เป็นทรงของ Victor นะครับตัวนี้นะครับล้อแม็กล้อเดิมเขาอัลลอยขอบ สิบแปด นิ้วนะครับเป็นสีออกเทาๆนะครับเป็นอัลลอย สิบแปด นิ้วนะครับคันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับเป็นลายก้านนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวยาง Dcenti Tire ที่เป็นยาง all terrain ยาง AT นั่นเองสเปคยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเต็มพอดีซุ้มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัวยาง all terrain เนี่ยก็วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระนะถนนดำถนนลูกรังนะครับแล้วก็ขับขี่รองรับการบรรทุกได้ด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็หล่อๆแบบนี้เลย Wildtrak ของเรานะครับช่วงล่างเป็นแบบ monotube ให้แล้วนะครับมีในส่วนของดิสเบรกทั้งสี่ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่มีระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมี เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกเรียกว่าความปลอดภัยครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับช่วงล่างก็เรียกว่าดีมากๆเลยสำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับครีบระบายความร้อนก็มีมาให้นะครับตัวกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างด้วยตัวกระจกเขานะครับตัวครอบก็จะเป็นสีออกกาไฟนะครับแบบนี้ให้เลยฟิล์มรอบคันเราติดเป็นเกรดเซรามิกด้านบนราวหลังคาเดิมๆจากโรงงานนะครับราวหลังคาเนี่ยนะครับถ้าแบบติดจากโรงงานเลยก็จะมีในรุ่นของ Wildtrak และก็ Stormtrak นะครับคันนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับนี่ครับเป็นสีบรอนซ์เงินมาให้จากโรงงานเลยนะครับกันศาสตร์ทั้งสี่จุดนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มรองเบ้ามือจับกันรอยมือจับของเขานะครับตัวนี้ก็จะมี smart keyless ด้วยสั่งล็อกรถคลายล็อกรถที่บริเวณเบ้ามือจับได้เลยนะครับชายบันไดเดิมๆจากโรงงานสีดำล้วนแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ตัวรถเดิมๆของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับฝาถังอยู่ด้านซ้ายจุน้ำมันได้แปดสิบลิตรนะครับชนิดน้ำมันดีเซลนะครับ sport bar นะครับติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับก็จะเป็นสีเทากาไฟบวกกับราวเหล็กบาร์เหล็กแบบนี้นะครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับก็ทำให้รถฟอร์ดของเราดูหล่อขึ้นด้วย roll bar นะครับ sport bar ของเขานะครับด้านท้ายมีในส่วนของ ไฟเบรกดวงที่สามฝาท้ายสามารถล็อกได้นะครับกับกุญแจรถของเรานะครับแล้วก็โลโก้ Ford มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอ สิบสอง นิ้ว Wildtrak เนี่ยนะครับกันชนท้ายเขามีในส่วนของเซ็นเซอร์หลังมาให้แล้วนะครับสี่ตำแหน่งนะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่ามีทั้งภาพและก็เสียงเวลาถอยหลังนะครับเรียกว่าความมั่นใจสุดๆเลยนะครับอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับฝาท้ายมีเส้นผ่อนแรงให้แล้วนะครับ liner ก็มีติดตั้งมาให้จากโรงงานให้แล้วนะครับตัวนี้ด้านหลังก็จะมีในส่วนของอ่ะปลั๊กไฟให้หนึ่งตำแหน่งนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับอ่าปัจจุบันนะครับตัวปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็จะมีเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับอ่านี่ครับตัวนี้ก็ด้านท้ายของตัวรถนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับแต่เป็น แอล อี ดี ตอนบนนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เต็มระบบถ้าเต็มระบบต้องเป็น สามจุดศูนย์ วี หก หรือว่าเป็นแบบ Raptor นะครับ บันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้นะครับนี่ครับภายในตัวรถเดี๋ยวอันรับพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับความปลอดภัยของเขานะครับภายในถุงลมนิรภัยเจ็ดจุดคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยและก็หัวเข่าผู้ขับขี่ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้มีช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับมีปลั๊กไฟมาให้หนึ่งตำแหน่งนะครับคันนี้เราก็ปูผ้ายางเรียบร้อยนะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังหนังสีดำเดินตะเข็บได้แบบสีส้มนะครับคันนี้เสริมหล่อด้วยนะครับบันไดอ่าเรามีติดในส่วนของ scuff plate นะครับของ Ford Performance แบบนี้เลยนะครับนี่ครับด้านในของตัวรถเรานะครับตัวเบาะเป็นเบาะแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับนี่ครับปรับการขับขี่ตำแหน่งการนั่งได้ง่ายสะดวกสบายพวงมาลัยก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับตัวพวงมาลัยเขานะครับเป็นหนังสีดำเดินได้ตะเข็บแบบสีส้มนะครับตัวสตาร์ทปุ่มสตาร์ทเนี่ยเป็น push start แล้วนะครับไม่ต้องใช้กุญแจบิดสตาร์ทนะครับไฟหน้าอัตโนมัติปรับความสูงต่ำได้เองได้ด้วยนะครับที่วางแก้วก็มีมาให้นะครับสำหรับคู่หน้านะครับแบบนี้ให้เลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอกลางใหญ่ๆแบบนี้เลยสิบสองนิ้วใหญ่สุดของ Ford เราแล้วนะครับสิบสองนิ้วแบบนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเกียร์อัตโนมัติหก สปีดเบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้เป็นกระบะแต่มีเบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับตัวนี้นะครับสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งของตัวรถผ่านมือถือได้ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass กระจกเป็นแบบตัดแสงให้แล้วนะครับมีระบบที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติหรือออโต้ให้ด้วยนะครับเรียกว่า ครบครันทุกเทคโนโลยี ครบครันทุกความปลอดภัยสำหรับเจ้า Wildtrak สองจุดศูนย์ นะครับแบบ สี่คูณสอง คันนี้นะครับมีโปรโมชั่นอย่างที่อันบอกไม่ว่าจะเป็นออกรถเริ่มต้น โปรโมชั่นราคารถพิเศษ หรือลูกค้าเลือกดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรือฟรีชุดแต่งรอบคัน อยากได้แบบไหนโปรโมชั่นหลากหลาย ตรงตามแบบที่ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับพร้อมอันมีบริการนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศให้เลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับยังไงก็ฝากเจ้า Wildtrak สีดำแต่งหล่อๆชุดแต่งVictorคันนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ